เดี๋ยวครับผมฉมวกทอง ไฟท์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเป็นเดือนครับ
อืมซ้อม
เล่นมั่งทิ้งมั่ง
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค เนาะ
ครับผม
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
เยอะครับ ผู้ปั้มผู้ซ้อมตอนนี้เข้ามาเยอะครับ
อืมก็พวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ย่างก็สามสี่
อืมเราสูงเท่าไหร่
ร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบแปด
น้ำหนักปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบแปดครึ่ง
เรามวยสไตล์อะไรครับ มวย
ไตเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับหนึ่งล้านเล็ก
ครับผม
เคยเจอกันมาไหม
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับผม มันก็ต้องได้ดูบ้างครับเพราะเขาเขาต่อยมาผมก็ต่อยผมต้องมีการดู
เขามวยสไตล์อะไร อืมเขามวยสไตล์อะไรนะ
มันเข่าเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ไม่มีทีครับ
อ่าล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
แก้ไป ราชสิงห์ครับ
อืมวันนั้นเราไปเจอกับ
ราชสิงห์
เป็นไงบ้าง
ชนะมาครับ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสี่เอ็ดครับ
ร้อยสี่เวทวันนี้ต่อยร้อย
สิบสอง
สี่สองแล้วน้องเขาต่อยเราสองปอนด์ด้วยใช่ป่ะ
ครับผม
โหได้เปรียบเลยคิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
อ๋อคือเหมือนมาวิ่งทุกครั้งอะเนาะสบายสบาย
ครับผม ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร่างกายดีเหมือนเดิมครับ
อืมอ่ะเราต่อยมา มารวมๆทั้งหมดนี่กี่ร้อยละ
ไม่ทราบนับไม่ถ้วน
เป็นร้อยเนาะเราคนจังหวัด
ครับผม แล้วก็เทียมราชครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอให้เป็นมวยทุกคนครับเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณมากครับผม